ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ข้าพเจ้านางสาว JITTIPUN CHUNKHAO ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านไร่พวยมิตรภาพที่ สิบแปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ประวัติส่วนตัว นางสาว JITTIPUN CHUNKHAO เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งสามสาม หมู่สาม ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากโรงเรียนโรซาริโอวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ระดับมัธยมศึกษา จบเมื่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากโรงเรียนท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย แผนการเรียนวิทย์ คณิต คอม ระดับปริญญาตรี จบเมื่อ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดสี่หนึ่ง ประวัติการรับราชการ นางสาว JITTIPUN CHUNKHAO ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านไร่พวยมิตรภาพที่ สิบแปด อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง รวมอายุราชการ หนึ่ง ปี
หนึ่งสองสามผลงานของใครคะ ผลงานปอไหน โอเค
ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณในระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รายวิชาประวัติศาสตร์ ป สี่ ถึง ป หก รายวิชาต้านทุจริต ป สี่ ถึง ม สาม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุมและโฮมรูม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร ร้อยหกสิบห้า งานบริหารงานทั่วไป โดยได้รับมอบหมายงานทะเบียนนักเรียน ดูแลระบบ ดี เอ็ม ซี ระบบสคูมิต ประชาสัมพันธ์จดหมายข่าว งานครูเวรประจำวันพฤหัสบดี งานอนามัยโรงเรียน และอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี เช่น มีความยุติธรรม มีความรัก และความเมตตาต่อศิษย์ อีกทั้งยังปฏิบัติตามกฎหมายและกระทำตนเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ตนนับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เข้าร่วมศาสนกิจทางศาสนาที่ตนนับถืออย่างสม่ำเสมอ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ อีกทั้งยังมีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครอง นักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียน และมีจิตอาสาร่วมงานกับทางชุมชน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับความเป็นครู เข้าร่วมการประชุม การอบรม ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง เพื่อสร้างความรู้ให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งข้าพเจ้ายังปฏิบัติงานต่างๆ ที่ทางโรงเรียนมอบหมาย ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการกระทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ด้วยความเต็มใจ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การปลูกผักสวนครัว อีกทั้งข้าพเจ้ายังนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และมีการจัดกิจกรรมการออมเงินของนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักแบ่งการใช้เงินได้อย่างเหมาะสม และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า จิตวิญญาณของความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ปลูกฝังให้ผู้เรียนตระหนักรู้ในหน้าที่ของตนเอง และประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง หมั่นศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป อีกทั้งยังเป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีการเลือกใช้สื่อและเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับเนื้อหา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้กว้างขึ้น
เมื่อกี้เป็นเพนตะโกน
อีกคำหนึ่ง
โอ้
เจอคำว่าอะไรครับ
อ๋อพี่รีบบอกอีกแล้วไง
คำว่าอะไรเอ่ย
แกมาเถอะ
แปลว่า
ตาตะปู
อุ๊ย
ไอ
เมื่อกี้มาเธอแปลว่าอะไร
มาเถอะแปลว่า ย่าหรือยาย
อ่านว่าอะไร อ่านรวมกันใหม่สิ
มาเถอะครับ
บอมีคำว่าแกนแปลว่า
แกนมาเถอะ ย่าหรือยาย
โอเค ถูกต้องไปพักได้ค่ะ
ไปเล่นได้ไหมครับ
ม้วนเลย ม้วนคืน
สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้มีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้และกระตุ้นกระบวนการคิดให้กับผู้เรียน อีกทั้งยังดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และยังมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม อันเป็นคุณธรรมอันดีงามให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ การยกระดับการบริหารจัดการ และการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านการพัฒนาในหลักสูตรออนไลน์ เพื่อเพิ่มพูนสมรรถนะวิชาชีพทางการศึกษา เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก พลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา ผ่านการเรียนออนไลน์ตามเกณฑ์การวัดผลในรายวิชา Coding for All ฉลาดคิด พิชิตยุคดิจิทัล สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือร่วมใจเพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์กร เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ มีความสามารถในการทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และเต็มศักยภาพ เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายเสร็จลุล่วงไปด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาไทยเป็นหลักในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งสอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมารับชมการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ